สวัสดีค่ะแม่นกค่ะ
สวัสดีครับแม่นกครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่นกค่ะในงวดวันที่1เมษายน2567เนาะค่ะ
ครับ
คุณแม่ว่าคุณแม่ฝันต่อวิกต่องวดว่าซั่นเว้าสู่ฟังเลยค่ะฝันจังไดนอ
อ้าวยายฝันเด้อ ยายฝันว่าไปเลี้ยงควายหมู่บักใหญ่ ควายเสียอันนี่ล่ะ ไปแล้วนี่หมู่นั่นหมู่ร้อยหมู่พันมาทางนี้ยายมาสามคนควายสองตัว ไล่ไปไล่ไปพอดีควายตัวสองมันไปล้มพุบกระแทกพอดี ตีจะได้ก็บ่ลุกตีจะได้ก็บ่ลุก หลานก็เลยว่าควายไม่ม่านได้อ้าเพิ่นว่า อ้าก็เลยตีได้ก็บ่ลุกอ้าก็เลยยกขาหลังมันเบิ่ง ว่าเบิ่งสิเบิ่งนมมันควายไม่ม่านต้องนมไข่ว่ะ
ค่ะ
ยกขาหลังขาหลังหลุดออกบาดนี่ ตีจะได้ก็บ่ลุกโอ้ยมันตายแล้วนางว่าน้อยมันตายแล้วว่าเว้ากับหลานว่าไปสามคนควายสองตู้
ค่ะ
ยายก็สิแปลเป็นอัน340กับ
340
420
กับ420
ยายก็สิแปลซ้ำนี่ละ
ค่ะ คุณยายผู้หญิงนี่ไปนำกันจักคน
สาม แม่บอกเอ็มอีน้อยหลานกับยายนี่สามคน
ไปสามคน
เออควายสองตู้
ควายสองโตว
เออตู้สองนั่นตาย
ตัวสองมันตาย
เออ ยังอยู่ซื่อเพิ่นก็ตายเนาะไปหอดเพิ่นก็นอน ข้างมูลกระแทกก็ตาย
อืม
ตีได้ก็บ่ลุกตีได้ก็บ่ลุก เลยจับขางะเบิ่งว่ามันไม่ม่านบ่ว่าขาหลุดออกว่ะ
ค่ะ
บอกกับหลานโน้นบ่ม่านดอกว่าไปไปเฮาว่ะ
อืม
แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องพิจารณาซอยกันเด้อ
ขาหลุดออกจากขาค่ะคุณแม่
ขาเดียว
ขาหลุดออกขาเดียว
เออจับขาเดียวก็หลุดออกขาเดียว
อืม ให้ตีเป็นตัวเลขคุณแม่ให้มา340
340
330โอ้3340คนสามคนก็เลยเอาสามคนนะ
ค่ะ
เอาทั้งสาม
340เด้เนาะคุณแม่ให้มากับ320
แมน กับ
4420ค่ะ
420
420คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ
ฝันว่าเขาแนวกับเขาไม่กินหอยไปละตุ้งหิวมาสองเบื้องจัดถุงกระแลงหิวมาจะเต็มมาแต่เป็นพ่วงมา เอามาวางไว้
อันนี้ฝันต่ออีกบ่คะ
แกงปลาแกงไก่สุกเป็ดฟัดมี เขาเอามาให้ว่าซั่นไหมอุ้ยหลายอหลี
โอ้
อันนี้หลังจากฝันว่าได้ไปเลี้ยงควายนี่บ่คุณแม่
ฝันต่อกันเลย
ฝันต่อกันหลังจากฝันว่าเลยไปเลี้ยงควายแล้วก็มาฝันต่อไปอีกว่าเขากับข้าวกับน้ำมาให้กิน
เออ ละลูกพญาสมัยโน่นเกษตรสมบัง
อืม ครับ
ค่ะ
อุ้ยคือเอามาให้หลายแท้นอตัว
อืม
ห่วยหมู่อยากได้ให้เลือกเอาตัวอยากได้หยังเอาไปว่าปั้นให้หมู่แซว เขาก็เอาพลละ3ถุง4ถุงนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อุ้ยเอามาจะได้หลายกระดักกระดอตัว
ค่ะ บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่คุณแม่
แม่นว่าคิดว่า
ฝันบ่ได้กินนี่ถือว่าฝันดีเนาะคุณแม่เนาะ
อืมเพราะว่าคุณแม่ฝันดีแรงรอบนี้
ฝันบ่ได้กิน
อืม
คิดมักเลยตื่นขึ้นมาอู้ยคิดมักหอยๆเลยเด็ก
ตัวใดคุณแม่คิดมักตัวใด
มักนี่ มักตัวใดแรง
คิดมัก 3340ยังวะ
เดี๋ยว33บ่
ก็3คนเด็ก3คนเขาก็เลย
เดี๋ยวคุณแม่ให้มา
340เนาะ
อ๋อ
คน 3คน
340
340ค่ะเพราะว่าหนูได้ยินคุณแม่ว่า3340นั่นนะ
หลงเอา
ค่ะ
340
340นี่ละ
340 เป็นตัวเลขที่คุณแม่มักแรงแม่นบ่คะ
340
อืม
ผมบ่เคยได้ไปจับขาข่วยงะออกขาหลุดเนาะก็จับเบิ่งตัว
อืม
อืม
ก็ได้จะไปหลุดออกตัว
ค่ะ ผู้เฒ่านี่ไปเลี้ยงควายนำกันนี่3คน
บ่แม่นผู้เฒ่าเด้อีอมนี่นะแม่เอ็มนี่
ครับหลานไปกับหลาน
กับอีน้อยกับหลานมาทัน
ครับ
อ
เฒ่า
อายุคุณแม่จักปีเนาะครับ
ืม
65
อายุคุณแม่65ปี
เฒ่าแต่หลานเฒ่าแต่ยายนี่น่ะไปเลี้ยงควายนำกันยังว่าฝูงนั้นหลายเป็นร้อยเป็นพันโตก็ไปทางนี้นำควาย2โตกับคน3คน
อืม ครับ
อืม ค่ะ
พาหลานมาทางนี้
อายุยาย65ปีแม่นบ่ครับ
65ค่ะบ่าวทองพูน
65ปีพอคุณยายเพิ่นฝันเพิ่นได้กินเด้
อืม
สาวหนิงว่ามีคนเอาข้าวเอาน้ำเอา
อู้ มีแต่แสบบ่เอามาให้กินมีแต่แนวแสบ
กับข้าวกับน้ำมากิน คุณยายก็ได้กินเนาะครับในความฝัน คุณแม่แซ่บๆ
ๆคนก็ไปจักไปหยังในเฮือนหลายๆบ่ว่าเฮือนเจ้าของเป็นหยัง
ครับ ครับ
อ๋อแต่ว่าคนเต็มเรือนเลยบ่
เออ คนเต็มเฮือนจักมันไปหยังหยังวะ
อืมบ้านเลขที่เรือนล่ะคะ
บ้านเลขที่ก็123
หึ
123
ที่แม่123เนี่ย ก็ถามเผื่อไว้เนาะครับเนาะเผื่อ
เพราะว่า
FC เพิ่นอยากรู้เพราะว่า
อืม
มีคนเอากับข้าวกับน้ำมาให้กินในเรือนคนนี้เต็มเรือนเลยบ่คุณแม่
ค่ะ
อืมเต็มเฮือน
คนเต็มเรือนเลย
จักเขาไปหยังหยังบ่
อืม
แม่บ่ฮู้ว่าเจ้าของฝันเนาะจักเฮือนเป็นหยังจักเขาไปเล่นจักเขาก็ไปหยังเขาก็กินกันแซวได้
แต่ความรู้สึกเนี่ยว่าในความฝันน่ะคนนี่เต็มเรือนอยู่
เออ
ครับ
กินกันสนั่น
อืม
แล้วคุณแม่ก็ได้กินพร้อม
อืมครับ
กินอยู่อันใดจะยายมักอันใดยายบ่มักยายก็บ่กินจังซี่นะ
อื
อันนี้เป็นความฝันต่อเนื่องจาก
มค่ะ
เออ
หลังจากฝันว่าได้ไปเลี้ยงควายแล้วก็ฝันต่อมาอีกว่า ได้กินมีคนเอากับข้าวกับน้ำมาให้กินอยู่เรือนคนอยู่เรือนนี่เต็มเรือนเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ค่ะ
อืมครับก็ติดบ้านเลขที่ติดบ้านเลขที่คุณแม่ไปนำเนาะ
บ่เคยฝันเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
มันจักเทื่อดอกอิน
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ยายฝันส่ำนี้
ครับ
อืมค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นกค่ะ ที่เพิ่นฝันต่อวิกต่องวดค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นกเบิดสุผู้สุคนค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
ดีค่ะขอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นกค่ะแม่นกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเลี้ยงควายเนาะค่ะ ไปนำกัน3คนเป็นผู้หญิงทั้งเบิดเพิ่นว่าค่ะ ไปแล้วไปพ้อฝูงควายมาทั้งสองทางสองฝั่งบักหลายเต็มทงอยู่เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าควายที่แม่นกเพิ่นไปเลี้ยงนี่มีควายแค่2ตัวเพิ่นว่าค่ะ มีตัวหนึ่งเพิ่นว่า มันเอาหัวไปซุบคันแทนาเพิ่นว่าค่ะ ไปดุดคันแทนาแล้วมันก็แน่นิ่งไปเลยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันเป็นหยังเพิ่นก็เลยไปจับขาเบิ่ง จับขาเบิ่งขาหนึ่งเนาะค่ะ ควายตัวนั้นผขาหลุดออกมาเนาะค่ะ มันตายแล้วเพิ่นว่าค่ะนอนตายเพิ่นว่าขาหลุดออกมาขาหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วแม่จอยเพิ่นก็ฝันต่อไปอีกค่ะ เพิ่นก็ฝันต่อไปอีกว่าเพิ่นได้กินอาหารเนาะค่ะ มีคนเอาอาหาร แนวกินแนวอยากมาให้เพิ่นบักหลายเพิ่นว่ากินแบบอิ่มหนำสำราญกินจนบ่เบิดจนได้แจก หมู่แจกพวกเนาะค่ะ บอกว่าให้มาเลือกเอาว่าซั่น มักอาหารแบบใดมาเลือกเอาโลดว่าซั่นเพราะว่ามันหลายหลายแห้งเพิ่นว่าค่ะ แล้วเฮือนเพิ่นนี่ก็คนเต็มเฮือนเพิ่นว่าจักมีการมีงานหยังบ่ฮู้เพิ่นว่าแต่ว่าคนนี่กินอิ่มหนำสำราญเต็มเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แม่นกเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นตัวเลข3ตัวเนาะค่ะกับ2ตัวค่ะ เลข3ตัวเน้นเนาะค่ะมักแห้งค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน340 340 เป็นเลขที่แม่นกมักแห้งตีจากฝันค่ะ420 420 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ123 123 เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ของแม่นกที่จัดการจัดงานเนาะค่ะแล้วก็คนไปกินอาหารเต็มบ้านเพิ่นว่าค่ะ6565นี่เป็นอายุของแม่นกค่ะแม่นกนี่อายุ65ปีค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นกที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นกเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมตัดกลับหมุนตัดน้ำกลับน้ำหมุนน้ำกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ